ครับทุกคนวันนี้อยู่ที่ช่อง Bradley Subscribe นะครับ ไม่ไม่ได้เจอกันนานแสนนานเลยครับ แล้วทุกคนครับวันนี้ผมจะมารีวิวเบย์เบลดนะครับ ทั้งหมดที่ผมมี ในตอนนี้ มีเบพาสปอร์ตด้วยนะครับ ดีครับ นี่ครับเบพาสปอร์ตผมแข่งแค่รอบเดียวเองครับ แข่งแค่รอบเดียวครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแข่ง Death Match หรือว่า มรมะ มรมะ เอ๊ะ จำไม่ได้ชื่ออะไร แต่ผมแต่วันนี้ ผมจะมาเล่นทั้ง สิบสาม สิบสองตัวนะครับ เพราะมันมีเกินตัวหนึ่ง ผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันซ้ำกับตัว limited ครับ ให้ตัวนี้เป็นผู้ชม ส่วนตอนนี้ครับ ผมจะมาสุ่มกันนะครับว่าผมจะได้อันไหน นี่ครับ อันแรกผมจะสุ่มแล้วนะครับ นะครับครับ ผมจะสุ่มได้ เอาอันแรกเป็นอันนี้สกเปียน ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์บิตแซด นะครับของ แล้วเราก็วางไว้ตรงนี้ โอเคครับรอบที่สอง ตัวนี้ครับ เบกซัสรัส นะครับเดดแมทมรมะเอ้ย มรมะผมผม มรณะ นี่ครับจะแข่ง Blade Blade X ตอนนี้ครับเราจะมาเล่นกันนะครับ ทุกคน จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้ที่ชูนะครับ อย่าอย่าเพิ่งวางนะครับผมกันผมรีบครับ โอเคครับนี่ครับ นี่ ต่อมา แป๊บนึงนะครับ ผมจะตั้ง ตั้ง ไว้นะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพอสามนาทีผมก็จะเสร็จแล้ว โอเค โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมจะมาแข่งแล้วนะครับว้ายร่วงดังเปาะเลย เบกซัส โอเคครับ Three three two one go ชุดด้วยโดนเต็มเต็ม ว้าย เอาใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้ฟาวนะครับ เมื่อกี้ผมทำพลาดแบบ ผมทำพลาดนะครับทุกคน โทรศัพท์ดังเป๊ะเลย ดีนะที่ไม่มีรอยอะไรครับ เย็บ ซึ่งผมจะเอาเอาสกอร์เปียนไปก่อนนะครับเพราะสกอร์เปียนมามาเป็นตัวโหดตัวจริง ซึ่งห้ามพลาดเลยนะครับทุกคนในงาน โอเคครับ three two one go shoot ครับเริ่มคือโอ้ bird finish bird finish แล้วครับ มาเรียบร้อย ครับ ว้าย กระเด็นเดี๋ยวผมไว้ใหม่นะครับ มาครับ ว้าวโหดจัดโหดจัดอีกซัดบาส limited ว้าวอันนี้เข้ารอบนะครับทุกคน อันนี้ตกรอบตกรอบแล้ว โอเคครับคู่ต่อไป โคบาลแจ็คเกอร์ เฮ้ยไม่ได้หลับตาดิ โอเคครับ อันนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็น ตัวเล็กๆน่าจะเป็นดานเบฟนะไอ้ดานดิเกอร์เออ โอเคดานดิเกอร์แล้วครับทุกคน นี่ตัวต่อไปนะครับ ชาร์กเอก โอ้กล่องเดียวกันเลยกล่องเดียวกัน เออกล่องเดียวกันนี่ ผมจะเริ่มนะครับ เออ จะเอาดานดิเกอร์เจ้าของเอ็กซ์ จะเอาเอ็กซ์หน้ากากเอ็กก่อนนะครับทุกคน three two one go shoot three two one go shoot โอเคครับตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับ Spin spin finish ชาร์กเอกได้ไปต่อ ชาร์กเอกได้ไปต่อ มาครับ แป๊บนึงนะ เอาเอาไอไออันที่ตกรอบ ควรเขียนชื่อดีไหมนะ อ่ะไม่เป็นไรครับ มาดีกว่า มา นี่ครับ Perfume Dark โอเค แล้วก็ อันเดิม สกอร์เปียนนะครับเมื่อกี้ โอ้เวเวฟศูนย์สอง ได้จาก ยู เอ็กซ์ สามห้า โอเคครับ รถ Competition ดีสิก้า เฮ้ยผมเดียวเบเอ้าไปนู่นเลยอะสตาร์ รีบ เฮ้ย ดู แม่ฟังค่ะ three two one go shoot go shoot ครับ รอกันนาน รอกันนานๆครับผม นานๆดิ นานๆ ตัวยงครับผม แต่ผมว่าวีเวฟน่าจะเพไปนะด้านเนี่ย วีเวฟไม่ดีเลย อันนี้ เมื่อกี้ไหนชนะนะครับทุกคน แต่ผมว่าวีเวฟชนะมาเพราะวีเวฟตอนแรกมันถลายแล้วมันก็หมุนอยู่นิดนึง มันน่าจะชนะแหละเพอร์ฟิวดาร์กตกรอบ โอเค รอบเก็บก่อนครับ เออ มา คู่ต่อไป ทำไมไปหยิบยากจังเลยไอ้นี่อันนี้ คู่ไหนเชียร์ เจอกับ อันนี้ไม่น่า โคบาลจากเกิน โอ้ย โอเคมา โคบาลจากเกิน แต่ผมแต่ผม แต่ผมว่าไนชิวมันเก่งกว่าเพราะไนชิวมีเป็นสายบาลานซ์มีเทเปอร์ ทรีทูวันโอ้ เชื่อ ไหน balance ก็ดีนะ อันนี้ผมจะชูเบาๆเพราะมันหนาเกิน อันนี้ผมชูดสูงสุดละ อันนี้ไม่ได้สูงสุดมาก แบบแค่นี้ แบบเนี้ย แล้วก็ชูด ถึงแค่นี้แล้วก็กลับมา หา โคบอลแจ็คเกิน อีกรอบ ตอนนี้แปดแล้วครับ อีกสี่ครับ เอิ่มเอาเด้ จะ ดูจานเบบ ใช่ไหม Impact Drake Impact Drake มาครับผม มาผมดิ ตัว มาครับ นี่ครับ Impact Drake ผมจะเอา Impact Drake ไปก่อนนะครับ ครับ three two one go โอ้ยโจมตีแรงมาก โอ้ Speed finish อันนี้ จบรอบนะครับ การเบฟจบรอบ คู่สุดท้ายไม่ต้องจัดเลย ซามูไรเซเบอร์ โอ้ย สะอึดซามูไรเซเบอร์สองหกศูนย์บิตเลเวล นะครับ อันนี้ อันนี้มันพังนะครับทุกคนมันพัง นี้พังเพราะว่าคูดแรงเกินเหตุ กับ ยานซอสตัวแรก ตัวแรกของวงการเบย์เบลด X ของ X สุดนะครับพระเอก พระเอกหน้ากาก X อะครับทุกคน โอ้ยเจ็บ กดคิว เกิดครับแม่ อย่าส่งเสียงดิ มาครับคู่ เอามาดูกันว่าใครจะชนะครับ Three, two, one, go! Shoot! Shoot!
Spin finish ตกรอบ โอเคครับตกรอบ ไว้ตอนนี้ผ่านเข้ารอบ นี่ครับมีหกตัวที่ผ่านไนชิลเว้ยไนชิลผ่านหรือเปล่า ผมว่าผ่านแหละ ถ้าไม่ผ่านก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับว้ายว้ายนี่นะครับชาร์กเอสกอปเอ้ยสกอร์เปียนแพ้นี่ จำได้ Impact Break ชนะมือ อันนี้แพ้อันนี้แพ้เหมือนกันวีเวฟอะ รอด ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม ว่าเอาใหม่ดีกว่า นะคู่นี้ผมไม่รู้ครับทุกคน ผมไม่รู้นะทุกคนผมผมขอโทษจริง ถ้าคุณเชียร์เชียร์อันที่ชนะรอบแรกแต่รอบที่สองแต่รอบนี้แพ้ผมขอโทษนะครับทุกคน ไม่รู้จริงๆอ่ะ three two one go three two one go shoot เฮ้ยตกใจ อันนี้เข้ารอบอะครับเวเวฟแค่รอบ นี้เก็บรอบเพอร์ฟิวดาร์ อันนี้ซามูไรเซเบอร์ชนะ เดี๋ยวสองตัวตัวเลยนะ Impact Direct ชนะ ตัวสุดท้ายตัวอะไรวะ คือฟิวดาแพ้อันนี้ก็แพ้ รู้แหละอันนี้ชนะ ตัวนี้ครับที่ชนะ นี่ครับมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับมาครับกดต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเดกสันดาดครับเพราะว่า เป็นบิดเทอร์โบเนี่ย ใช่จริงด้วย มา คู่ที่คู่อันนี้แหละ อู้ไนเชียว เบกสันดาดูซิว่าจะโดนจะโดนเคาะออก ไหม โอ้ย ขาคู่ ขาคู่ ครับ โอเคนะครับ อันนี้ มาครับ Ready set three two one go shoot go shoot เฮ้ยดู อันนี้เบกาซัสบาร์ชนะอยู่แล้ว เด spin finish อันนี้ ตกรอบ ผ่านเข้ารอบอุ้ยเหลือสี่ตัวหลับตา ว้าว ตัวนี้ ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายว่าตัวเองหลับตา ชาร์กเอก จะอืมคิดว่าใครจะชนะ จะเอาซามูไรเซเบอร์ไปก่อนนะครับ เพราะซามูไรเซเบอร์นั่นคือแห่ง แห่งนรกของซามูไร three two one go shoot โอ้ shoot ว้ายแรงจัดอ่ะ โอ้ยชาร์กเอกไม่น่าเชื่อว่าชาร์กเอกจะเก่งขนาดนี้ ตีโอเวอร์เลย โหดจัดอะ ตกรอบโอ้ โหดจัดอะ โหดโหด โหด อืม เหลือสองคู่คือคู่ไหนนะ วีเวฟเหรอ ไอวิวไออันนี้ อันนี้ โอ้ยมา Impact Wave ด้านความมืด three two one go shoot three go ว้าย ว้าวโหดจัดตกรอบ ตก ชนะทุกคนสงสัยว่า ผมอยู่ที่ไหนเหรอ อยู่ที่บ้านนครสวรรค์ไง นะครับ เอ้ยบ้านกรุงเทพจ้านครสวรรค์ทำไมเว้ยนครสวรรค์น้ำท่วมอยู่นะครับทุกคน นะครับ แต่อันนี้ โอ้ยได้แข่งรอบที่แล้ว แล้วก็ได้แข่งอีกยังแพ็กเรียกบอกว่าข้ายา ข้าข้ายาฆ่ากาโอ้โน ผมเอาชาร์กเอกดีกว่า ชาร์กเอกตีแรงตีสมบูรณ์ไหลล่วง แน่ อืม เรามาต่อสู้กัน Extreme Ever in a time นานมากวันนี้ วันนี้มันนานจัดเลยทุกคน นะครับนานจัด three two one go เอ้ยเอาชาร์กเอกไปก่อนดีก็ชาร์กเอกทำสมุนไรล่วง three two one go ไอ้ผมชุดแรงอ่ะ ว้าว Extreme Finish โหดจัด ตกรอบเหลือสองคู่นี้นะครับ โห ครับ รอบตัดสิน ใครจะชนะ ไปดูกัน เอ้ยตื้อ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  นั่นเอาแบบนี้ดีกว่า งั้นผมจะเอาแบบนี้ ถ้าเป็นด้านนี้ แบบนี้ก็ไปก่อนด้านนี้ ไนท์ชิวต้องไปก่อนสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเนียว อู้ไนท์ชิวไปก่อน เก็บเก็บ เอาไว้แข่งเย้ชุบ Ready set three two one go shoot shoot เฮ้ย ใครจะชนะ โอ้ ลีชุดใหม่ครับ <laughs> ลีชุดใหม่ครับพร้อมกันครับฟู่ ต้อง พร้อมกันนะครับฟู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแบบนี้เจอแฟนลิเดียวพลังแห่งเจ้าความมืดของป่า three two one go shoot shoot Oh no ตอนนี้ครับ โอ้ แพ้อันนี้ตกรอบนะครับ พูดพูดอะ เอ็ม วี พี ในวันนี้นั่นก็คือ ไนชิล โหดจัด ไนชิลบิดเทปเปอร์น่าจะโหดอะ บิดเทปเปอร์หรือเปล่าทุกคน จำไม่ได้ แต่โหดมาก ครับ เดี๋ยว ซึ่งตอนนี้ครับจบกันแล้วนะครับ ไนชิวเป็นผู้ชนะในวันนี้ นะครับทุกคน ใครใครชอบก็ ใครชอบก็ กดไลค์ชอบมากๆก็กด subscribe ก็ก็จะทำให้ผมมีกำลังใจในทำคลิปต่อไป แม่แม่ดูนะ นะครับ ขอบคุณครับที่ดูจบนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน